เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาอยู่เอาอยู่
ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลยน้อง
โอเคมามา
เฮ้ยทั้งหัวทั้งหัว
ไปจะไปจะไปจะไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้นายผมว่าจะแข่งกับเวียดนามแล้วดิ
ได้ เมื่อกี้สโตร์เพิ่งโดนไปสี่เกมติดอ่ะอย่าอย่าอย่ามาเคมลาวหน่อย
อยากอยากขอทีมลาวต่อได้ปะ
ได้
โอ้ยโอ้ยอย่ามาดิ มาดิมาดิ
สวย โอ้ยได้จัดได้จัด
ได้ไม่แบบ
ทำอะไรครับ
เกียร์สวยสวย ติงว่ะลุง
เก็บ
เฮ้ยใครมันปีนตรงนั้นวะ ปีนมันได้
เฮ้ยไปไต่ได้ไงวะ
โอ้ยสุดยอด
อยู่ได้อยู่ได้เลย
ได้หยอกก่อนนะหยอกก่อน
เดี๋ยวกันเจ๊กูกันเจ๊กูเจ๊กูเจ๊กู
เออ
เดี๋ยวเราเนี่ย นี่ไง
มามาเขาดูผมเปลี่ยนรหัสเป็นยังไง พี่น้อง จังหวะนี้มาดูบอดจริงนะบอดโอ้โหบอดเปิดหนึ่งเปิดสองไม่ใช่แล้วเปิดหนึ่งเปิดสอง
เฮ้ยจ้าไหนก็จ้าชัว
ไม่ว่าจะชุดอะไรแล้ว เราเท่าไหร่
จ้าจ้า
โอ้